หลังวงการบันเทิงสูญเสียผู้กำกับฝีมือดีนะคะคุณตั้ว ศรัณยูไปเมื่อวานที่ผ่านมาทำให้คนวงการบันเทิงที่ทราบข่าวเสียใจไปตามๆกันค่ะด้านพิธีกรมากความสามารถนะคะพี่บุ๋ม ปนัดดาค่ะก็เผยว่าตอนทราบข่าวเนี่ยช็อกมากๆเลยเพราะว่าจัดรายการอยู่ล่าสุดนะคะเพิ่งจะเจอพี่ตั้วไปเมื่อปลายปีที่แล้วค่ะก่อนที่พี่ตั้วนะคะจะล้มในกองถ่ายและก็ไม่คิดว่าการล้มในครั้งนั้นจะเป็นเรื่องที่หนักและทำให้พี่ตั้วต้องจากไปค่ะ
นอกจากนี้ครับเจ้าตัวยังยกพี่ตั้วเป็นครูการแสดงอีกด้วยในฐานะที่เคยร่วมงานกันในละครเวทีเห็นพี่ตั้วแสดงได้อย่างมีพลังแถมเล่นได้ดีมากอีกด้วยถึงแม้จะเป็นแค่เวทีเปล่าก็ตามเคยไปขอคำแนะนำพี่ตั้วให้แนะทั้งเรื่องการพูด acting ที่ต้องเล่นใหญ่กว่าละครอีกด้วยครับ
เจอกันปลายปีอะประมาณปลายปีตอนที่เจอกันเนี่ยยังบอกอยู่เลยว่าจะไปหานะจะไปแบบว่าทวนฝีมือการแสดงหน่อยนะเพราะว่าพี่ตั้วเคยให้คำแนะนำพี่เยอะมากเพราะเราเคยเล่นละครเวทีการกุศลด้วยกันนะคะพี่ได้วิชาจากเขาเยอะอะค่ะจนเรารู้สึกแบบโอ้โหใจสลายเลยอะแล้วเราไม่นึกมาก่อนว่าคนที่มีรอยยิ้มคนที่มีพลังการแสดงที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้จะป่วยอะจริงๆนะคือทราบนะว่าป่วยแต่พี่ไม่แน่ใจว่าป่วยหนักขนาดไหนบอกตามตรงว่าช็อกก็เมื่อวานกลางรายการนะคะตอนแรกก็คือโอเคเราก็ได้ยินนะเรื่องพี่ตั้วนะจริงไม่จริงมันก็ยังแบบจริงหรือไม่จริงแต่พอเมื่อวานพอได้ยิน พี่ไปไม่ถูกเหมือนกันพี่ตั้วคือมืออาชีพอะ
ค่ะ
พี่ขอใช้คำว่าเทพเลยนะคือฝีมือขั้นเทพอะคือในการแสดงทุกๆอย่าง จนพี่เรียกเขาว่าครูคนหนึ่งของพี่เลยนะเขาจะเป็นคนที่แบบข้างหลังเวทีนี่คือคุยเล่นเฮฮาแต่พอเริ่มเข้าสู่โหมดแสดงของเขาอะค่ะพลังเขามาจากไหนก็ไม่รู้อะทุกอย่างที่พี่ตั้วทำพี่ตั้วตั้งใจ เพื่อผลงานเพื่อคนดู ทุกวินาทีให้ดีที่สุด หนูขอขอบคุณที่เคยสอนหนูหนูขอขอบคุณที่เมตตาให้คำแนะนำมากมายสิ่งที่ครูตั้วสอนหนูจะไม่มีวันลืมเลยค่ะขอกราบขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ค่ะ